ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
ก็ตัดดีค่ะ
มันตัดแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้าง
มันมีการเทคนิคอะไรบอกไม่ถูกเนาะเพราะว่าต่างคนช่างแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม แล้วแต่สไตล์ใช่ไหม
อืม
ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
นุชค่ะ
มาจากที่ไหน
บางนาค่ะ
และที่บางนาไม่มีร้านตัดผมได้ไงครับ
มี แต่ก็ตัดไปเลย
ถามบุญกวนเหมือนกันเลย อ๋อที่ที่ชอบช่างใหญ่เพราะว่าช่างใหญ่ตัดผมดี
อืมแต่เซ็ต
วันนี้
แต่อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดออกนี่เลย
พูดไปเลยพูดออกสื่อไปเลยพูดไปเลย
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวบอกลูกก่อนเดี๋ยวบอกลูกเซ็ตไม่สวย
เซ็ตมันเป็นไงเซ็ตไม่ดี เซ็ตไม่สวย
อืม
มาดู
ฮัลโหลแม่เสร็จแล้ว
ว่าเซ็ตไม่สวยเป็นไงมั่งมาดูเอา
อืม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  อืมอืม
เราตัดเราเซ็ตกันแบบธรรมชาตินะเราไม่ได้เป็นไดเน้นมากนะเพราะว่าเราเน้นให้มันสวยเป็นธรรมชาตินะ
อืม
นะครับก็ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
จ้า
สุขภาพแข็งแรงตัดผมถูกที่สุดในชีวิตราคาเท่าไหร่
สองร้อย
แพงที่สุดในชีวิต
จริง เนี่ยเนี่ยมีร้านเนี่ยแพงที่สุด
<laughs> ไปแล้วไปแล้วยิ่งอยู่นานเดี๋ยวโดนเผาไปแล้ว
จริงๆตัดเองนะสองร้อยร้อยห้าสิบเองจริง
ครับครับ ราคาเนี่ยต้องตัดกับพวกเด็กๆจบใหม่นะ
ๆไม่เด็กไม่เด็กก็แก่แล้วนะมีอายุอืม
ก็ตัดกับคนแก่ที่ที่ที่พอใจนะ
มันก็ไม่แก่ แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นตัดจะจะแพงกว่านี้นะแต่ว่าเออมันแต่ไม่ได้ไปตัด
ครับครับ
อืม
<laughs>
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเคบ๊ายบาย สะท้อนความเป็นจริงเสียงจากลูกค้า เอฟ ซี ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายใหม่กทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม หนึ่งพัน บาทช่างอูแปดร้อยนะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์นะ เค เอ เอส เอ็ม อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะ นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง